นี่คะ
จ๋า กินบ่คะ บักมี่มาจากทงหน้าพ่อเด้อมือนั่นน่ะเข้าไปแล้ว ก่อนออกมาพ่อตัดให้เลย ปรากฏว่า ตอนแรกว่าสิบ่เอาพ่อก็เลยว่าเออเอาไปเอาไป อันนี้ว่าเดินทางบ่ทันได้ฮอดกรุงเทพอีกหลายมื้อ บ่มอยู่ในรถไหมค่ะแดดมันร้อนหลายสองมื้อสุก <laughs> พ่อแก้วว่าสิเอาไปกินกรุงเทพบ่ฮอดจ้อย มันมีอยู่สองหน่วยพ่อตัดให้เลยสองหน่วย
กินตำดังทวน
หวานหวาน
ขับรถได้เปิดกระจก
กินหอมอีหลีค่ะกินหอมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะออกจากเมืองอุบล หอมหอมอีหลีพี่น้อง
อืมคือพอสิงคโปร์เนาะค่ะเนาะ
ก็เลยค่ะ
บ่แม่นประเทศสิงคโปร์เด้ของหวาน
ลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> หวานอีหลีค่ะบ่ได้แถลงเว้า
พันธุ์อีหยังบูมันมีสีเหลืองกับสีส้มเนาะ บอกเลยว่าต้นนี้มันหน่วยมัน
พันอีหยังเหรอ
ได้กินแล้วมันได้เป็นสีส้ม
อุ๊ย สิให้พ่อเราตอนมาให้กันนะ
พี่ต่ายค่ะลูกเนี้ยของพี่ค่ะ
นั่นแหละบอกแล้ว
อีกลูกหนึ่งของแม่เจี๊ยบแม่หอมค่ะดวงไม่ดีเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ตากแดดวันนี้ก็สุกแล้วล่ะ
ก็ถึงกรุงเทพพอดีค่ะ
ถึงกรุงเทพพอดี
เนี่ยพี่ต่ายให้พ่อตอนให้อันนี้อร่อย
ใช่ใช่หนูมีความคิดขึ้นมาทันทีเลยตั้ง
สีส้มอ่ะ
ชิมไปแล้วโอ้ย อีหลีบางหันกินให้เบิ่งอันนึงอีหลีกินเบิดไปหลายแล้ว
ถ้าพรุ่งเนี้ยเละวันนี้กำลังดีเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเราผ่าตั้งแต่เมื่อวานมันก็พอดีกินนะป้าแก้ว
มันจะแข็งนิดนึง
เมื่อวานแข็งนิดนึง โอ้ย
อุ้ยเนี่ยเม็ดต้มอ่ะเนื้อแน่นแน่น
ให้พ่อตอนกิ้งขายกันนะ
อืมแซ่บ
<laughs> คิดไปเรื่อยเอามันแสบอีหลีเลยเนี่ยมันอยู่ที่ดินพร้อมนี่ค่ะ
เออใช่
การบำรุงด้วยเนาะ
ใช่ใช่ แล้ว
ทุ่งนาพ่อ
ยาก็ไม่ได้ฉีดด้วยอ่ะ
แล้วกลิ่นมันหอมเนี่ยหอมตอนนี้กลิ่นหอมทั่วโรงแรมเหรอ
ขนาด
ขอสิ
ซุกไว้ในตู้
บ่ได้เกี่ยวว่าโรงเรียน 5 ดาว
เสื้อผ้าเลยนะ
10 ดาวแล้วจ้า
บ่เพิ่นสิจมให้เฮาบ่เนี่ย
บ่ได้เมียนให้อย่างดี
โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยค่ะแต่ว่า มันเป็นหยังดอกว่าเป็นทุเรียน
นี่เด้กระสอบต้อมบาดเดียวเมียนแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าข้างนอกอ่ะเพิ่นเปิดหน้าต่างนิดเดียวกับกินก็หายแล้ว
ใช่ไหมคะ
แค่ตอนนี้กินแบบเผื่อแผ่คนอื่นๆมากเลย บ่แม่นนอนๆอยู่หรอกคืออยากกิน ขนมหวานแล้วช่องสิงคโปร์บุนี่
ดีนะโรงแรมมีประตูปิดอีกชั้นหนึ่งอะมันกลิ่นหอบกลิ่นหึ่มเลยอะ
เนาะ เอาล่ะ ผู้ใดสนใจ inbox เข้ามาเด้อ พันบักมี่นะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
สั่ง
พ่อใหญ่สาง
ขาย
สั่งกิ่งได้ค่ะ
เดี๋ยวสิพ่อขาย
พอแล้วไปเอาเอง
เออพอแล้ว
100ต้นขึ้นไปส่งฟรี
ใช่ค่ะ100 ต้นขึ้นไปส่งฟรีนะคะ
โอ้มีอยู่ต้นเดียวแล้วเด้อได้กี่กิ่ง
เอ้ยป้าแก้วพูดไปต้นเดียวมันตอนกิ่งได้ตอนแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆตัว
เหรอ
โอเคค่ะสั่งเขามาได้ค่ะพันบอกมี
พันบักมี่พ่อใหญ่สาง